กินข้าวค่ะพี่น้อง <laughs> ซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน เพื่อนสาวเอาหน่อไม้มาให้ คุณบัวบ่ทันได้อั่นเปิดร้านอยู่เลาเอามาห้อยไว้หน้าบ้าน <laughs> หน่อไม้ค่ะพี่น้อง เพื่อนเอามาให้คุณบัวเลยจัดการซุปค่ะ เลาอูมาให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เลาอูมาให้เรียบร้อย อันนี้อั่น อันอูเหลือ คุณบัวจ่งไว้ท่า อั่น จ่งไว้ท่าซดน้ำ มีบักแตงมาให้พร้อมแหมพี่น้อง มีบักแตงป้อน้อยมาให้พร้อม <laughs> เพื่อนสาวข้างภูค่ะพี่น้อง เอามาฝากคุณบัวค่ะ เอาอูหน่อไม้มาฝากคุณบัว คุณบัวจัดการซุปแซ่บแซ่บแหมค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำบัวค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกัน โอ๊ย คุณบัวลืมถ่ายรูป เดี๋ยว <laughs> ถ่ายรูปจักคราวเกิน <laughs> มันคือมืดแท้ล่ะบัดนี้ดินฟ้าอากาศ เดี๋ยว ถ่ายรูปจักคราวก่อน โอ้ มันมืดพี่น้อง มืดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อน เทื่อเป็นรูปออกมามันบ่มืด <laughs> บ่ได้เปิดไฟ ขี้คร้านลุกไป ได้นั่งแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> ตั้งเวลาพร้อม <laughs> โอเคค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ กินได้บัดนี้ โอ๊ย มืดแท้วะ ย่างไปเปิดไฟจักคราวแหน่เป็นหยัง คุณบัว อั่น พี่น้องเห็นพาข้าวคุณบัวบ่ ฝนสิตกแหมค่ะพี่น้อง มันจอบสิตกซื่อซื่อแต่มันบ่ตกจักเทื่อ ซุปเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ ใส่ในงาซะล่ะ ขอบคุณเพื่อนสาวหลายๆที่เอามาให้ บ่ได้ให้หยังเลาจักเทื่อ เขาตำราที่ว่าได้ปลาตัวใหญ่มาเฮ็ดจั่งใดยังสิกินบ่หมดเดี๋ยวนี้ <laughs> แซ่บ สั่วสิว่างลูกค้า สั่วสิมาเฮ็ดแนวกิน สั่วสิได้กิน มื้อนี้เลยค่ำ เห็นหน่อไม้ มันเป็นตาแซ่บแหมค่ะพี่น้อง บัวก็เลยซุป มื้อนี้ซุปเผ็ดมากเลย ข้าวติดมือ ฝนก็จอบสิตกแต่บ่ตกจักเทื่อ แซ่บฮะ <laughs> ติดลูกค้าเลยได้กินข้าวค่ำค่ะพี่น้อง เอาเงินซะก่อนนะ เรื่องกินเรื่องใหญ่ แต่บางเทื่อ เรื่องกินก็ใหญ่ไม่ได้ <laughs> เงินสำคัญที่สุด แซ่บ หิวข้าวนำ <laughs> บ่ทันได้กินข้าวอยู่แต่มื้อวานนี่ มันก็ได้กินข้าว มื้อวานติดยืดผม พอปิดร้านแล้วบ่มีข้าวกิน เลยกินขนมเส้นกับอัน กับลูกชิ้น อิ่มแป้ กินข้าวบ่ลงเลย แม่นกินลงก็บ่มีข้าวกิน <laughs> เพราะว่ามันค่ำแล้ว ขี้คร้านเฮ็ด เมื่อยนำ แซ่บแรง อูมันแซ่บแซ่บ แจ่วอูมาให้เรียบร้อยแล้ว บัวแค่มาอุ่น แล้วก็ซุป สำหรับคลิปนี้บัวลาพี่ลาน้องค่ะ พี่น้องค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ